สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยคุณครูอาคมสุขสมนิตอีกแล้วครับ วันนี้นะครับคุณครูก็มีคลิปการสอนในวิชาสังคมศึกษาในเรื่องของหัวข้อบทบาทของผู้บริโภค ซึ่งจะมีความสนุกและมีสาระความรู้อะไรบ้างนั้น ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันในเรื่องของบทบาทของผู้บริโภคนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปในเรื่องของบทบาทของผู้ผลิตใช่ไหมคะ บทบาทที่ดีของผู้ผลิตนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันในเรื่องของบทบาทของผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้าง อ่านะคะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของผู้บริโภคกันก่อนนะคะ ผู้บริโภคคืออะไร ก็คือพวกเราถูกต้องไหมคะ ที่ไปไหนไปซื้อสินค้าและบริการนะคะ มาใช้นะคะ ไม่ในชีวิตประจำวันก็ตามนะคะ ใน เพื่อการจัดการเรียนการสอนก็ตามนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง การใช้สินค้าและบริการเนี่ย เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่นการหิวข้าวใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อข้าวอย่างเนี้ย หรือว่าการการที่เราได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอย่างเนี้ยนะคะ และตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จากการรับบริการล่ะ ก็อย่างเช่นอะไรบ้าง การ ขึ้นรถโดยสาร การไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วไปเช่าอะไรคะ ที่พักใช่ไหม โรงแรม ใช่ไหม หรือรีสอร์ทอะไรต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าใกล้ตัวของนักเรียนเนี่ย การรับบริการในชุมชนในบ้านของนักเรียนเอง อย่างเช่นเมื่อผมยาวเราก็ไปไหนคะอ่าไปร้านตัดผมนั่นเองนะคะ นั่นก็คือความหมายของผู้บริโภคก็คือตัวเรานี่แหละนะคะ ได้ใช้ประโยชน์จากอะไร จากสินค้าและบริการนะ เพื่อตอบสนองความต้องการของใครของตัวเราเองนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง และมาดูว่าพวกเรานะคะ เป็นผู้บริโภคที่ดีแล้วหรือยังนะคะ มาดูอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือจะต้องมีการวางแผนก่อนการเลือกซื้อ สมมติว่าเรามีเงินอยู่ ห้าสิบ บาทอย่างเงี้ยนะคะ เราจะนำเงิน ห้าสิบ บาทนั้นนะคะ ไปซื้อสินค้าและบริการอะไรล่ะที่มันเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปด้วยนะคะ อันดับที่สองก็คือซื้อสินค้าในปริมาณที่จำเป็นนะคะ ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ จะต้องมีความจำเป็นกับเราณขณะนั้นนะคะ ก็คือไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ ซื้อในเท่าที่จำเป็นเท่านั้นอันดับที่สามนะคะ ซื้อสินค้าที่เป็นประโยชน์นะคะ ดูว่าสินค้าชนิดนั้นเป็นประโยชน์ต่อเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของอาหารก็คืออาหารชนิดนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราหรือเปล่านั่นเองนะคะ อันดับที่สี่นะคะใช้หลักความประหยัดนะคะจะต้องมีการเปรียบเทียบราคาจากหลายๆแหล่งใช่ไหมคะว่าร้านไหนถูกกว่าอะไรยังไงเนี่ยนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าชนิดเดียวกันอย่างเช่นพวกสบู่ยาสีฟันแชมพูอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณภาพมันเหมือนกันเราก็ควรที่จะเลือกซื้ออ่าเป็นไงคะยี่ห้อที่มันถูกกว่านั่นเองถูกต้องไหมคะอันดับที่ห้าเลยนะคะก็คือเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดูว่าสินค้าชนิดนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะเป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหมนะคะอย่างเช่นแม่ค้าที่ใช้ ใบตองแทนถ้วยโฟมหรือแทนถุงพลาสติกอะไรเงี้ยก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถูกต้องไหมคะอันดับที่หกนะคะก็คือไม่หลงเชื่อคำโฆษณาแน่นอนว่าโฆษณาที่มันอยู่ตามทีวีหรือตาม YouTube ต่างๆ เขาจะนำเสนอในส่วนของข้อดีของตัวสินค้านั้นอย่างเดียวถูกต้องไหมคะแต่ไม่ได้นำเสนอข้อเสียดังนั้นเราจะต้องไม่หลงเชื่อคำโฆษณาเหล่านั้นนะคะเราจะต้องไปดูถึงข้อเสียด้วยนะคะอ่ะนั่นก็คือในเรื่องของคุณสมบัตินะคะของผู้บริโภคที่ดีนั่นเอง อ่ามาดูเครื่องหมายที่มีความสำคัญในการเลือกซื้อสินค้าต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนกันบ้างนะคะเครื่องหมายชนิดแรกที่เราจะต้องมารู้จักกันนะคะใกล้ตัวกับนักเรียนมากที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเครื่องหมายอย.นะคะก่อนที่จะซื้อขนมหรือก่อนที่จะซื้อเอ่อพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะต้องสังเกตเครื่องหมายนี้เป็นอันดับแรกก่อนนะคะเครื่องหมายอย.หรืออย.เนี่ยเป็นตัวย่อเต็มๆมันก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานั่นเองนะคะเครื่องหมายอย.ตัวนี้จะใช้รับรองถึงความปลอดภัยอาหารนะคะ จำพวกประเภทอาหารแล้วก็ยานะคะเราจะเจอเครื่องหมายเหล่านี้ได้จากที่ไหนได้บ้างนะคะรอบตัวของนักเรียนเลยเวลาซื้อขนมใช่ไหมคะซื้อนมซื้อเครื่องดื่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะต้องมีเครื่องหมายอย.เนี่ยปรากฏอยู่ใช่ไหมคะอ่าและนะคะสังเกตได้ว่าเลขอย.เนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่หลักคะอืมสิบสามหลักนั่นเองนะคะมีทั้งหมดสิบสามหลักนั่นเองนะคะต้องเช็คดีๆว่าเป็นเลขอย.ถูกหรือเปล่าสิบสามหลักหรือเปล่านะคะถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราสามารถ search เข้าไปใน Google แล้วก็ตรวจสอบได้ว่าเป็นเลขอย.ที่ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะคะ อ่าเครื่องหมาย ต่อไปที่ครูจะให้นักเรียนได้รู้จักนะคะนั่นก็คือมอกนะคะเครื่องหมายมอกนั่นเองนะคะซึ่ง ชื่อเต็มๆของมอกนั่นก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนั่นเองนะคะเราจะเจอเครื่องหมายเหล่านี้หรือเราสามารถตรวจสอบเครื่องหมายเหล่านี้ในสินค้าประเภทอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้ายานพาหนะหรือนะคะหรือวัสดุก่อสร้างนะคะถ้าใกล้ตัวของนักเรียนเลยก็ก็ไปดูที่ไหนบ้างที่กระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวตู้เย็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านของนักเรียนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเครื่องหมายมอกเนี่ย ปรากฏอยู่นั่นเองนะคะอ่านั่นก็คือในเรื่องของเครื่องหมายมอกนะคะก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะวันนี้ในเรื่องของบทบาทของผู้บริโภคที่ดีนั่นเองนะคะเราได้รู้ไปในเรื่องของความหมายของผู้บริโภคใช่ไหมคะคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีนะคะรวมไปถึงเครื่องหมายที่มีความจำเป็นในการเลือกซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละครับเด็กๆ เมื่อชมคลิปการสอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำกิจกรรมเจริญพัฒนาการกันนะครับ โดยวันนี้นะครับคุณครูให้พวกเราศึกษาในเรื่องของคลิปการสอนบทบาทของผู้บริโภค ว่าการที่เป็นผู้บริโภคที่ดีนั้นจะต้องทำอย่างไร และมีวิธีการเลือกซื้อสินค้ายังไงให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ พร้อมทั้งสรุปใจความสำคัญลงในสมุดวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของตนเองนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตกแต่งระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งถ่ายรูป ส่งผลงานของตนเองลงมาในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะครับ สู้ๆครับเด็กๆ สวัสดีครับ